สวัสดีค่ะ มีรถเข้ามาใหม่นะคะ ปีใหม่มาก ปี 2020 ค่ะ คันนี้นะคะ สีแดง CBR 500R ปี 2020 คันนี้ที่ร้านอ้อมบิ๊กไบค์เปิดราคา 157,000 บาท ดาวเริ่มต้นที่ 0 บาทนะคะ คุณลูกค้า คันนี้ผ่อน 48 งวดอยู่ที่ 4,900 บาท ส่วน 36 งวดนะคะ อยู่ที่ 6,000 บาทค่ะ คุณลูกค้ามาดูของแต่งคันนี้นะคะ มาพร้อมท่อแต่ง 1 ใบค่ะสำหรับคันนี้นะ คุณลูกค้าอยากจะเข้ามาดูสามารถมาดูได้ที่ร้านอ้อมบิ๊กไบค์ค่ะ รังสิตคลอง2นะคะ มีสาขาเดียวค่ะ ฟรีค่าจัดเจ้าแรกในประเทศไทยเนาะ เดี๋ยวแฟ้มให้ดูก่อนคันนี้นะคะ รถปี 2020 รถใช้งานปีเดียวนะคะ เลขไมล์เพียงแค่ 15,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ถือว่าใช้งานไปน้อยมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญรถใช้งานมือเดียวคันนี้แทบจะเป็นรถใหม่เลยก็ว่าได้เนาะ เอาเป็นว่าสำหรับใครที่อยากจะได้หรือว่าอยากจะมาดูรถรุ่นนี้นะคะ ที่ร้านของเรามีถึง 2 คันเลย อีก 1 คันนะคะ เป็นสีดำปี 2019 นะคะ ดาวเริ่มต้นที่ 5,000 สำหรับใครที่อยากจะได้ปี drop ลงมาหน่อยราคาก็จะถูกลงมาหน่อยด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวแป๊บให้ฟังเสียงคันนี้เลยดีกว่าเนาะ ขาดไม่ได้เลยเนาะสำหรับบิ๊กไบค์เนาะต้องฟังเสียงนะคะ คุณลูกค้าสามารถมาดูรถได้ที่ร้านแล้วก็ถือเอกสารมาสามารถยื่นจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ ที่ร้านอ้อมบิ๊กไบค์มีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะคะ มีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่นะคะ ช่วงสถานการณ์โรคระบาดแบบนี้นะคะ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ด้วยความห่วงใยจากร้านอ้อมบิ๊กไบค์ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ